ก็เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินเรื่องของการทำลายท่อส่งก๊าซธรรมชาติมาบ้างแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเสียงเล่าลือกันว่าผู้ที่ก่อวินาศกรรมน่าจะมาจากทางฝั่งของรัสเซียเพื่อจะสร้างความปั่นป่วนให้กับทางฝั่งของชาติยุโรปที่มีการสนับสนุนให้อาวุธและเงินช่วยเหลือแก่ยูเครนหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วและบทสรุปของเรื่องราวการสอบสวนกลับมาจบอยู่ที่จีนซะอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันและในวันนี้เองก็เหมือนกับว่าจะเป็นการซ้ำรอยเหตุการณ์ในวันนั้นอีกครั้งเมื่อมีสายเคเบิลอันเป็นสายเชื่อมต่อสื่อสารในใต้ท้องทะเลระหว่างเยอรมนีไปยังประเทศฟินแลนด์ถูกทำลายอีกแล้วแล้วก็พบว่ามีเรือสินค้าจากจีนเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ก่อวินาศกรรมอยู่ใกล้ๆจนทางชาติในยุโรปเนี่ยต้องขอให้กองทัพเรือเดนมาร์กนะครับผมส่งเรือรบ2ลำไปประชิดเรือจีนลำนั้นทันทีเลยนะโดยตามข่าวภายในวันที่23พฤศจิกายนหรือไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะทางการของเดนมาร์กระบุว่าณเวลานี้ปัจจุบันเรือรบของกองทัพได้ทำการตรวจสอบเรือสินค้าจีนลำหนึ่งนะที่มีชื่อว่าอีพอง3ซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำลายสายเคเบิลสื่อสาร2เส้นในเขตทะเลบอลติกช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาในเส้นทางของน่านน้ำประเทศลิทัวเนียและสวีเดนที่ใต้ก้นทะเลลึกหรือโดยเรือต้องสงสัยลำดังกล่าวนั้นได้ชักธงของประเทศจีนซึ่งแม้ทางการเดนมาร์กจะยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะครับผมแต่จากข้อมูลการเดินเรือติดตามด้วย GPS ที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ระบุว่าเรือจีนอีพอง3นั้นได้อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมากที่สุดภายหลังมีการรายงานว่าสายเคเบิลที่มีชื่อว่า Sea Lion 1ได้รับความเสียหายและบวกกับท่าทีของเรืออีพอง3ก็หยุดหยุดวิ่งวิ่งแล่นเรืออย่างเชื่องช้าและเดินทางพยายามเป็นวงกลมรอบจุดสายเคเบิลในทะเลบอลติกทางตอนใต้ของเกาะโอลันสวีเดนนานถึงกว่า1ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะหรือบางแหล่งข่าวเนี่ยก็ระบุว่านานถึงกว่า1ชั่วโมงครึ่งเลยและภายหลังจากที่มีการรายงานว่าสายเคเบิลได้รับความเสียหายเรือสินค้าลำดังกล่าวก็กลับมาวิ่งด้วยความเร็วเรือปกติอีกครั้งซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสงสัยอย่างมากๆโดยสำหรับสายเคเบิลทั้ง2สายที่ได้รับความเสียหายไปนั้นเส้นแรกนะครับผมมันเป็นสายเคเบิลที่มีความยาวลากผ่านในท้องทะเลเนี่ยมากกว่า135ไมล์หรือ220กิโลเมตรระหว่างเกาะกอตแลนด์ของประเทศสวีเดนและประเทศลิทัวเนียซึ่งมีการรายงานว่ามันได้รับความเสียหายในช่วงของเวลา 8 นาฬิกาตามเขตเวลาสากลของวันอาทิตย์และสายที่2เนี่ยไม่ได้เสียหายอย่างเดียวนะครับผมแต่มันขาดไปเลยไม่สามารถใช้การได้นั่นก็คือสายเคเบิลที่มีชื่อว่า Sea Lion 1ซึ่งเป็นสายเคเบิลที่มีความยาวลากผ่านประเทศฟินแลนด์ไปยังเมืองหลวงอย่างกรุงเฮลซิงกิและท่าเรือลอฟสต็อกของประเทศเยอรมนีโดยมีระยะทางยาวรวมกันกว่า745 ไมล์หรือ 1,200 กิโลเมตรซึ่งมีการรายงานว่ามันถูกทำลายไปในช่วงของเวลาประมาณ 02:00 คืนวันจันทร์ตามเขตเวลาสากลซึ่งทั้งสองสายเคเบิลนั้นเนี่ยเป็นสายสื่อสารไฟเบอร์ออปติกเลยทำให้เมื่อได้รับรายงานว่ามีสายเคเบิลถูกทำลายกระทรวงกลาโหมสวีเดนได้ร้องขอไปยังกองทัพเรือสำนักงานอัยการและสำนักงานตำรวจแห่งชาติสวีเดนให้มีการส่งเรือออกไปตรวจสอบทันทีเลยนะและร้องขอให้รวบรวมหลักฐานจุดที่ได้รับความเสียหายของสายเคเบิลทั้ง2จุดให้ได้มากที่สุดโดยจุดแรกนั้นมีความลึกในใต้ท้องทะเลอยู่ที่ระยะ 150 เมตร ส่วนอีกจุดหนึ่งนั้นเนี่ยมีความลึกอยู่ที่ 40 เมตร กลาโหมสวีเดนยังมีการขอข้อมูลจากทุกประเทศให้มีการรวบรวมภาพถ่ายเรือทุกลำเลยนะครับผมที่แล่นผ่านจุดสายสื่อสารทั้ง2จุดในช่วงที่เกิดเหตุรวมถึงเงื่อนไขเรื่องของระยะเวลาทั้ง2เรื่องนี้จะต้องถูกส่งเข้ามาตรวจสอบยังกองทัพสวีเดนทั้งหมดแม้ตามการรายงานภายใน 24 ชั่วโมงจะมีเรือขนาดใหญ่ๆมากกว่า 4,000 ลำก็ตามนะเดินทางผ่านท้องทะเลบอลติกและผ่านสายเคเบิลใต้น้ำที่มีการส่งข้อมูลไฟฟ้ารวมถึงแก๊สกระจายไปยังทั่วทุกประเทศในยุโรปด้วยอีกทั้งภายใต้การตรวจสอบของกองทัพเรือสวีเดนนะครับผมทีมวิศวกรของพวกเขาเนี่ยก็เคยปฏิบัติงานลักษณะนี้มาแล้ว2ครั้งนะในการสอบสวนเหตุก่อวินาศกรรมท่อส่งน้ำมันนอร์ดสตรีมในช่วงของปี 2022 จนทำให้ภายในระยะเวลาอีก3วันต่อมาสวีเดนมีการขอความร่วมมือจากเดนมาร์กจนทำให้กองทัพเรือเดนมาร์กนั้นเนี่ยต้องมีการส่งเรือรบของพวกเขาไปหยุดเรืออี้พอง3ให้มีการทอดสมออยู่ที่น่านน้ำของประเทศเดนมาร์กในเมืองคาเทกัสเมืองทางตอนใต้สุดของประเทศเดนมาร์กห่างจากชายฝั่งไปเนี่ยประมาณ30ไมล์หรือ50กิโลเมตรตามเขตเวลาสากล 13 นาฬิกาในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นั่นแหละนะครับผมก่อนที่เรือลำดังกล่าวนั้นจะเดินทางออกจากทะเลบอลติกไปโดยกองทัพเรือเดนมาร์กได้มีการส่งเรือลาดตระเวนขนาดเล็กโลต้า P525 ซึ่งเป็นเพียงแค่เรือติดปืนกลรบเท่านั้นเองนะให้ไปหยุดเรือสินค้าลำดังกล่าวของจีนเอาไว้และไม่นานมากนะกลาโหมเดนมาร์กยังอนุมัติให้มีการส่งเรือลาดตระเวนอีกหนึ่งลำนะครับผมที่มีชื่อว่าเซเลอุนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการทำงานในใต้น้ำเพื่อเข้าไปตรวจสอบอุปกรณ์บนเรือสินค้าจีนและลูกเรือทั้งหมดแล้วโดยละเอียดแม้วันนี้จะครบระยะเวลา 72 ชั่วโมงที่กองทัพเรือเดนมาร์กมีการเข้าไปตรวจสอบเรือสินค้าจีนแล้วนะแต่การแถลงการของกระทรวงกลาโหมเดนมาร์กนั้นเนี่ยยังไม่มีความเห็นใดๆเพิ่มเติมมาจนถึงณขนาดนี้หรือชี้ให้เห็นถึงหลักฐานใดๆของการสอบสวนโดยสำหรับเรือสินค้าจีนที่ถูกกักตัวในครั้งนี้มันเป็นเรือสินค้าที่มีความยาวของเรือเนี่ยถือว่าใหญ่นะครับผมกว่า 225 เมตรกว้าง 32 เมตรน้ำหนักของเรือนะครับผมรวมกันกว่า 40,000 ตันโดยก่อนที่มันจะถูกกักตัวได้มันได้เดินทางออกจากท่าเรือของประเทศรัสเซียที่มีชื่อว่าอุสลูกาในแคว้นเลนินกราดใกล้กับชายแดนเอสโตเนียเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนหรือ 4 วันก่อนที่สายเคเบิลจะได้รับความเสียหายโดยที่มีกำหนดการของเรือเนี่ยเดินทางไปยังพอร์ตซาอิกที่ประเทศอียิปต์โดยกำหนดถึงที่หมายในวันที่ 3 ธันวาคมหรือกินระยะเวลาการเดินทางอยู่ที่ตัวเลข 19 วันในขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเยอรมันบอริส บิสตอเรียสได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากทราบเรื่องถึงการที่สายเคเบิลถูกทำลายในช่วงของวันที่ 19 พฤศจิกายนวันอังคารระบุว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญผมไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่จงใจเหตุที่ระบุว่าสมอเรือไปทำให้สายเคเบิลได้รับความเสียหายโดยบังเอิญนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมากดังนั้นทางยุโรปจะต้องสรุปว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุและใครอยู่เบื้องหลังกันแน่และส่วนตัวเขาเชื่อว่านี่เป็นการก่อวินาศกรรมและทางนี้ยังมีการรายงานด้วยนะครับผมว่าทางฝั่งของกองทัพเรือเยอรมันเนี่ยได้มีการอนุมัติส่งเรือตรวจการสังกัดหน่วยยามฝั่งเข้าไปสนับสนุนปฏิบัติการของประเทศเดนมาร์กด้วยแต่ก็ไม่ได้เข้าไปในน่านน้ำของประเทศเดนมาร์กอยู่รอบๆเขตทะเลสากล ซึ่งมันแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นเรือตรวจการแต่เรือลำดังกล่าวของเยอรมันก็มีการติดปืนใหญ่เรือไว้ด้วยนะขนาด 57 มิลลิเมตรเป็นปืนใหญ่เรือแบบอเนกประสงค์ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาวุธที่หนักพอสมควรเหมือนกันชื่อว่าบัตดูบอนโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเหตุการณ์ในลักษณะนี้ในการทำลายท่อส่งก๊าซหรือสายสื่อสารใต้ก้นทะเลลึกก็ถือว่ามีมาอย่างต่อเนื่องและหนักข้อขึ้นนับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการโจมตีบุกประเทศยูเครนในช่วงของ 2-3 ปีที่ผ่านมาและทางกลุ่มประเทศยุโรปได้ตีตราไว้เลยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นจากทางฝั่งฝีมือของรัสเซียซึ่งเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี 2023 ท่อส่งก๊าซที่มีชื่อว่า Baltic Connector ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างประเทศเอสโตเนียและฟินแลนด์ได้รับความเสียหายโดยสำนักงานตรวจสอบแห่งชาติฟินแลนด์นะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมได้ออกมาระบุว่าจากการตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนความผิดดังกล่าวนี้เป็นฝีมือของเรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์จากประเทศจีนนะที่มีชื่อว่า New New Polar Bear ที่ได้ทิ้งสมอลงกลางพื้นทะเลและลากไปกับพื้นใต้มหาสมุทรแบบมีจุดประสงค์แอบแฝงเป็นอย่างอื่นเกี่ยวกับการก่อวินาศกรรมโดยในวันที่มีการแถลงข่าวมีการขึ้นภาพของเรือลำดังกล่าวอย่างชัดเจนภายหลังผลตรวจสอบออกที่สำนักงานตรวจสอบแห่งชาติในเมืองวันต้าประเทศฟินแลนด์ในวันที่ 24 ตุลาคม 2023 และยังชี้ให้เห็นว่าจากรูปภาพดังกล่าวสมอเรือที่ควรจะมี 2 สมอเรือเป็นอันประจำการทั่วไปสำหรับเรือสินค้าอยู่แล้วตัวเรือมันกลับหายไป 1 ตัวและจากรูปภาพท่อส่งก๊าซก็ระบุว่ามีสีที่เป็นประเภทเดียวกันกับตัวของสมอเรือและท่อส่งก๊าซธรรมชาตินั้นด้วยเป็นสีที่ออกสีส้มๆนะครับผมเลยมีความเป็นไปได้สูงถึง 95% ที่ความเสียหายจากท่อส่งก๊าซธรรมชาติดังกล่าวนั้นจะมาจากเรือสินค้าจีนลำนี้นะจนระยะเวลาผ่านล่วงเลยไป 10 เดือนต่อมาข้ามมาปี 2024 ทางการจีนก็ออกมายอมรับด้วยตัวเองว่าเรือ New New Polar Bear นั้นเป็นผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อท่อส่งก๊าซธรรมชาติจริงๆแต่ก็ไม่ได้เกิดจากเหตุจงใจมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากพายุในช่วงของระยะเวลาดังกล่าวแต่ทางการฟินแลนด์เนี่ยก็ออกมาโต้แย้งว่าพวกเขานั้นไม่เห็นด้วยกับคำสารภาพนี้และการแถลงการของจีนนะเพราะในช่วงระยะเวลาดังกล่าวของวันนั้นเนี่ยใครๆก็ตรวจสอบได้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้เกิดพายุขึ้นในพื้นที่ที่เรือแล่นเลยแต่ยังไงซะเรื่องนี้ก็จบด้วยการยอมรับของจีน 100% ว่าเป็นฝั่งของจีนเป็นผู้ที่ทำให้ท่อส่งก๊าซธรรมชาตินั้นเสียหายนั่นเองนะครับผม